1 2ตลกมากเลยแป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึงทุกปัญหาย่อมมีทางออก สวัสดีค่ะทุกคน eywa เองนะคะ ไม่รู้ว่ายังจะมีคนดูคลิป eywa อยู่ไหม เพราะว่าไม่ได้อัพคลิปเลยมาประมาณปีกว่า นี้จะมาลองทำอะไรที่ตัวเองยังไม่เคยทำเลยในชีวิตนะคะ นั่นก็คือการย้อมคิ้วนะคะทุกคน ตอนนี้ eywa สีผมมันจะออกสีแบบน้ำตาลแบบกลางๆ เรารู้สึกว่าช่วงหลังนะคะ แต่งหน้ามาแล้วเหมือนแบบแต่งยังไงก็ไม่ละมุน คิ้วของเรามัน contrast กับสีผมนะคะ ซึ่งตัวที่กดมาจากแอปส้มนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะทุกคน เขาชื่อว่า Fem Cream Bead นะคะ กล่องนะทุกคนเขาก็จะมีตัวครีมตัวนี้มาให้ ตัวผงฟอกอันเล็กจิ๋วไม้พายเพื่อผสมน้องให้เข้ากันนะคะ เราจะต้องทำการคลีนหน้าให้สะอาดหมดจด แล้วก็ล้างโฟมล้างหน้าซับหน้าให้แห้ง แล้วก็รอให้ขนคิ้วอ่ะมันแห้งสนิทดีจริงๆนะคะ สีมันจะได้ติดบอกให้ผสมแบบ1 ต่อ 1 ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เขาบอกให้ปาดไปอย่างนี้ แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวจะใช้แปรงของดินสอเขียนคิ้วที่หมดแล้ว มาแบบย้อนขนอีกทีหนึ่ง คือเธอมันคันยิบยิบอยู่นะจ๊ะ แค่นี้ยังแบบคันยิบยิบเลยอะทุกคน โอ้ my god หรือว่าเราแบบผิวเซนซิทีฟ เขาบอกว่าทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที ผ่านไป 5 นาที สังเกตตรงเนี้ย เดี๋ยวรอบๆเนี่ย คือแดงนะ 10 นาทีแดง เดี๋ยวจะใช้ทิชชู่เปียกนะคะ ตื่นเต้นมากเลยทุกคน โอ้ยกูจะล่าแบ้1 2 โอ้ my god อุ้ยทุกคน มันทอง แต่ มันยังมีแบบ รอยสักอะรอยสักเก่าเราอะแล้วรอยสักมันเป็นแบบสีดำมาก คือตอนคิ้วดำอะเราไม่เห็นว่ารอยสักอะมันยังเหลืออยู่ โอ้ my god ชิบหายแล้ว ตลกมากเลยแป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึง
A few moments later.
เมื่อกี้รับตัวเองไม่ได้สุดๆ แล้วก็คิดว่าฉันก็มีแชมพูที่ฉันแบบเอาไว้แบบสระผมเพื่อรักษาสีผม เป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลต เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าใครที่สักคิ้วมานะคะ และกำลังมีความคิดที่แบบฉันอยากย้อมคิ้วอะไรอย่างเงี้ย ก็มาดูคลิป eywa แล้วก็ลองพิจารณาตรึกตรองดูนะคะ ว่าจะทำหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยเรากำลังหาทางออกกันนะคะ เป็นแชมพูตัวนี้นะคะที่ใช้สระผมเพื่อรักษาสีผม คิดว่ามันก็น่าจะช่วยได้แหละ ขนคิ้วเมื่อกี้มันก็อ่อนแล้วอะโดนตรงนี้ไปมันน่าจะติดอยู่อะทุกคน เรามาลุ้นกันว่าเช็ดออกมาจะเป็นยังไงนะคะ เอ้ย เฮ้ยมันดีขึ้นทุกคน นี่ แต่แบบรอบๆยังแดงอยู่เลยอะว่าส่วนตัวยังคิดว่ามันค่อนข้างแรงไป พรุ่งนี้อะ eywa จะทำการแบบว่ารอให้น้องเขาหายแดงแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูดีกว่าไหม แต่คือจากที่ดูตอนเนี้ย มันดีอยู่เด้อ มันได้อยู่เด้อ Morning นะคะทุกคนก็เป็นเช้าอีกวันนะคะ ที่เราทำการย้อมคิ้วไปนะคะ โดยรวมสีออกมาค่อนข้างประทับจิตประทับใจนะคะ เมื่อคืนน่ะมันแดงมาก แต่ว่ามันดีขึ้นเยอะเลย บางจุดอะมันเหมือนเป็นการไปผลัดเซลล์ผิวอะทุกคน แล้วทำให้เหมือนดันหัวสิวขึ้นมาว่า eywa ทำการกดออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คืออยากจะแนะนำว่าใครที่แบบเป็นคนผิวบอบบางแพ้ง่ายเหมือน eywa ไม่ควรจะแบบพอกนาน แล้วก็ไม่ควรจะพอก area ที่มันแบบพูนแบบเวอร์วังเหมือน eywa นะคะ ให้มันอยู่ใน area แบบคิ้วแค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวจะไปลอง makeup ให้ดูนะคะ คือตอนเนี้ยมันมีปัญหาก็คือว่าสีคิ้วอะกับรอยสักที่เคยสักมามันคนละสีกัน คิดว่าถ้าใช้ makeup ช่วยมันก็น่าจะแบบเนียนๆกลืนๆกันได้นะคะ เดี๋ยวจะไปลองแต่งหน้าแล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ นี่ก็คือ finish look ของเราเป็นลุคที่จะออกไปยิมในวันนี้นะคะ ก็แต่งเบาๆ ไม่ได้แบบแต่งอะไรมากมายเนาะ อันนี้คือเราก็ทำการเหมือนใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ อันนี้ใช้ของน้องฉัดสี copper brown ก็ทำออกมาได้ดีเลยนะคะ ตอนนี้ให้คะแนนคิ้วตัวเองประมาณ 9/10 รู้สึกว่าแต่งหน้าแล้วแบบหน้ามันแบบไม่แข็ง contrast ลดลงมันดูละมุนขึ้นนะคะแล้วทุกคนคิดว่าไงมั่ง ก็ยังไงนะคะ ใครที่อยากจะย้อมคิ้วเหมือน eywa เดี๋ยวจะแปะพิกัดตัวนี้ไว้ให้นะคะ เดี๋ยว eywa ก็ต้องขอตัวออกไปยิมก่อนแล้วนะคะ ทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ eywa ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ eywa ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอ้อแล้วถ้าใครอยากดูรีวิวอะไรอะสามารถคอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคิดว่าช่วงนี้จะกลับมาทำคลิปแล้วนะคะ ทุกคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย